สวัสดีค่ะ พบกันกับเซลล์ติ๋วที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูสคาร์นะคะ วันนี้นะคะก็มาแนะนำนะคะ รถหรูสุดพรีเมียม Toyota alphard คันนี้เป็นรุ่นปี 2013 เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 170 แรงม้า ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเครื่องยนต์เบนซินนะคะลูกค้า คันนี้นะคะเพิ่มความสะดวกสบายด้วยฟังก์ชันที่ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะตัวนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเบาะมิกกี้เมาส์แบบปรับไฟฟ้า และก็ยังเพิ่มความหรูหราภายในห้องโดยสารด้วยหลังคาสลูปแบบ2ตอนกันอีกด้วยนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถ0บาท ราคาอยู่ที่ 1,098,000 บาทเท่านั้น ฟรีทุกค่าดำเนินการค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ